สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family วันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมา ตามคำเรียกร้องนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเด็กๆนะครับ ตอนนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีก็จะเป็น ชุดที่ เก็บเอาไว้คัดเพื่อต่อยอดนะครับก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยไม่รู้จะคีโมอะไรวะ <laughs> ก็มีอยู่ไม่กี่ตัว นะก็เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ผ่านนะครับ คือไม่ปล่อยผ่านไปให้คนอื่นนะเราจะต้องเช็คก่อนเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ไก่ที่นำเข้ามานะไม่ใช่ลูกเกิดที่บ้านนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเนาะก็จะมีอยู่แค่ประมาณ2 4 6 6ตัว ตอนนี้นะก็มีหลาย ๆ ตัวที่เคย เอาออกไปแล้วนะครับ ผมที่เคยแนะนำให้ดูไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีตัวไหน บ้างเนาะหลายคนอาจจะงงเดี๋ยวหลายคนอาจจะงงว่าพี่เอฟเกิดอะไรมาวะ คือมีน้องๆบอกว่าอยากเห็นไก่หนุ่มนะครับ ผมก็เลยเนี่ยเอามา ให้ดูประมาณนี้นะครับพอดีวันนี้เอาออกมาจากล้าวข้างในเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอฟจะกวาดขี้ไก่แล้วก็จะปูพื้นใหม่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตามในคลิปต่อไปว่าพี่เอฟจะปูทำอะไรนะเดี๋ยวมาบอกก่อนไอ้ซุมแรกเนี่ยก็ อาจจะ ได้เห็นหน้าค่าตากันมาหลายคนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อหลักเลย เนาะก็ทำหลายคนบอกอ้าวอยากเห็นไก่หนุ่มก็ตัวนี้เพิ่งเป็นลูกแซมเนาะ นี่เป็นลูกแซมเนาะสายไทยนะครับ ก็เอามาให้ดู นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวนำเข้ามานะนำเข้ามาเพื่อนเพื่อนนะครับ ส่งมาให้เนาะก็ คือดูอย่างเงี้ยมันก็ดูสวยใช่ไหมสีสันถูกใจพี่เอฟไงเพราะว่าเขาเห็นว่าพี่เอฟอยากได้สีนี้ นะโทนเป็น ดูดูนะครับ ดูดูแดงๆหรือดูมะขามไหมนะครับผม แต่โครงสร้างเขาโอเคนะ กระดูกใหญ่ โครงสร้างใหญ่นะคือเขามีอยู่2กิโล4อ่ะ นั่นไงคือปัญหาของเรานะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับว่าปีนี้เนี่ย PF จะพยายามเน้นทำสายไทยเนี่ยจะเน้นไปที่สายลงหลังนะครับ อย่างที่พยายามทำมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่ตลาดเขากำลังต้องการกันนะครับ ก็จะเป็นสายมีอยู่2ตัวตัวหน้านะครับ ก็จะเป็นสายหลังแล้วนะสายลงหลัง แต่สิ่งที่เรา กำลังขาดอยู่คือพี่เอฟอยากเน้นหลังแต่ลงเป็น โทนสีเข้มๆนะครับผมเป็นโทนสีเข้มๆเนาะแล้วทีนี้ สองตัวเนี้ยคือจะใช้ตัวแรกครับที่เป็นลูกแซมมาเป็นหลักอยู่แล้ว เพราะว่าโครงสร้างเขานะครับ ตอนนี้ก็ลูกแซมเนาะ2โล9แล้วส่วนตัวนั้นก็จะเอาไว้ ต้องลองดู ลูกของตัวแรกก่อนว่าออกมาแล้วตัวเมียตัวใหญ่ไหมถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะใช้ตัวนั้น ทับเล่นๆบ้างก็ถูกใจเราอยู่แต่โครงสร้างเขาเล็กไปนิดนึง นะครับแต่ก็ปีนี้ก็อย่างว่าแหละอย่างที่พี่เอฟบอกว่าพี่เอฟต้องการจะทำออกมาเป็นโทนสีดำๆนะครับก็เลย พอใครส่งอะไรมาสีดำๆก็จะสนใจเป็นพิเศษหน่อย แต่หลักคือตัวนี้ไม่ได้เอามาต่อยอด โดยพื้นนะครับผมว่าจะเอามา เหมือนเอามา ออกภาคสนามเล่นบ้างนะครับออกภาคสนามเล่นๆนะครับไม่ได้จริงๆจริงๆจังๆอะไรมากมายนะครับไปคลายเครียดสนุกสนานแถวบ้านนะครับหลักๆก็จะเป็นสายตัวนั้นนะครับแล้วก็มองไว้ก็จะเป็นสีดำๆที่จะมาต่อเขาแต่ก็ต้อง รอดูผลงานตัวนี้ในการจ่ายลูกซึ่งลูกๆเริ่มขึ้นมาแล้วเริ่มดันขึ้นมาแล้วอย่างที่เราเห็นกันนะครับลูกไก่ที่ รีวิวให้ดูที่วิ่งกินอาหารในพื้นอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นลูกของตัวนั้นทั้งหมดนะครับผม ก็ พอเดี๋ยวลูกตัวนี้ออกมาปุ๊บพี่เอฟก็จะรอดูแม่เขานะครับจะคัดแม่โทนดำๆนะครับแล้วก็จะนำเข้า พ่อที่เป็นสีดำนะครับสีดำดำเลยคราวนี้นะฮะอาจจะไปคัดเลือกกันนานหน่อยนะฮะอาจจะไปคัดเลือกถึงที่ฟาร์มที่ซุ้มเลย นะครับก็จะเอาแบบดำมาทั้งตัวขนดำขาดำแข้งดำอะไรประมาณนี้ก็ราคาก็ว่ากันไปนะครับอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ ซื้อแกงทั่วๆไปเนาะดูก่อนนะครับต้องดูงบที่พี่เจี๊ยบเขาจะดิดนิ้วให้เราด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรก็จะ ดันไปแบบหูดับตับไหมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการทำพวกนี้ต้องโอเคทั้งหน้าบ้านหลังบ้านคือเราคือหน้าบ้านนะครับผมส่วนภรรยาแล้วก็ครอบครัวเราคือหลังบ้านเนี่ยเราต้องคุยกันทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านแล้วก็ จะได้เดินไปในทางที่ สะดวกนะครับไม่ได้วุ่นวายไม่ได้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในครัวเรือนส่วนมาดูของสายต่างชาติบ้าง สายต่างชาติเดี๋ยวเพียบเกินก่อนนะครับสุ่มเนี้ยสุ่มแรกงั้นเดี๋ยวจะเอา กล้องเข้ามาถ่ายดูใกล้ๆนะ คือสุ่มเนี้ยเป็นตัวที่นำเข้ามาเหมือนกันนะครับจะเป็นสีออกโทนทองทองเพราะว่า แม่ไก่สายเนี้ยเราได้ทำไปแล้วนะครับเราได้ทำไปแล้วแล้วก็เป็นสีโทนประมาณนี้นะครับเป็นสีโทนทองทองเทาเทาแดงแดงถ้าเกิดบอกสีจริงๆก็จะเป็นพื้นตัวเป็นสีเทานะครับผลจะเป็นสีแดงๆแต่พอเราดูรวมๆแล้วมันจะเป็นเทาทองทอง เนาะ ลูกไก่ฉาปาดากันเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนมันทำลายสมาธิลูกตา ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อกี้ลูกไก่ฉาปาดากันเป็นรุ่นของสายต่างชาติชุดแรกที่พี่เอฟทำขึ้นมาเนาะกล้องอาจจะดำหน่อยนะครับเพราะว่าถ่ายย้อนออกไปข้างนอกนะครับผมเพื่อที่อยากจะให้เห็นสุ่มข้างหลังเนาะ ก็เพิ่งจะได้เอามาเข้าเรื่องลูกไก่เมื่อกี้ที่เขาชาปาดากันเป็นสายต่างชาติเพิ่งทำปีนี้เดี๋ยวจะหารูปพ่อเขาให้ดูนะครับสีจะเป็นเหมือนตัวนี้เลย นะครับออกจะเป็นแดงๆเทาแดงๆนะครับผมตาดำเหมือนกันเปียบเลยครับคือเหมือนไม่ดูกับตัวเดียวกันเลยแต่คนละตัวนะคล้ายกันมากแต่ตัวนั้นจะเป็น น้ำหนักอยู่ประมาณ 2.5 กิโลนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็น2.7 โล เข้าไปดูเมื่อกี้ ลูกไก่นะครับ1 เดือนนะที่ยิ้มออกคือ เฮ้ยมันวิ่งเลยเว้ย มันฉาบประดากันเสร็จแล้วมันพากันวิ่งก็เลยแบบ ก็โอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีตอนโตนะครับผมอ่ะก็มาดูจะเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ที่เอามา ตัวนี้จะเป็น พ่อตัวที่แล้วที่พี่เอฟทำไว้ที่ลูกไก่เมื่อกี้ที่ฉาบประดากันจะเป็นพ่อสายวิ่ง มันลีลาพอเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็จะมีวิ่งเล็กน้อยนะครับส่วนตัวนี้ก็ลีลาพอเอาตัวรอดแต่ไม่มีวิ่งแต่ที่สำคัญคือคมนะพี่เอฟจะมาเน้นคมครับคมจัดๆเลยตัวนี้คมมากนะครับผมแต่ก็ยังอยู่ดูอยู่ว่าจะเอาเข้าทับกับตัวไหนก็อย่างที่เคยบอกในคลิปแรกๆที่พี่เอฟจะ เปลี่ยนเฉพาะพ่อไก่นะพอลูกเกิดมาปุ๊บก็จะหาพ่อไก่มาต่อไปนะครับนี่ก็คือเตรียมไว้สำรองว่าจะใช้ตัวนี้คมเข้ามาหรือว่าจะเริ่มเช็คอีก 3-4 ตัวนะครับผมแต่ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาก็ค่อนข้างถูกใจเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานลองไปแล้วแต่เจอ ครูมวยค่อนข้างแข็งจัดเลยเขาเป็นไก่ใหม่นะครับผม แต่มีนับมีน็อกมีสลบคือเบอร์แข้งค่อนข้างที่จะ อลังการมากนะครับผมนกเหยี่ยวเข้ามากวนพีเอฟอีกแล้วเดี๋ยวพีเอฟขออนุญาตไล่นกเหยี่ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ มาต่อคือตัวเนี้ยเพื่อนส่งมาให้เหมือนกัน นะครับผมเพื่อนส่งมาให้เหมือนกัน นะฮะ เป็น สไตล์เบอร์แข้งแบบ สุดอลังการอ่ะเมื่อวานแค่ คือเมื่อวานลองเขาเป็นไก่ใหม่นะครับผม ก็ลองทาประดาครั้งแรกก็ยังอีลุบตุบตับนะครับมีแค่แบบ ยังไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับมีเฉียวเฉียวมีเฉียวเฉียวมีถักๆแต่ลูกเฉียวลูกถากเขาคือแบบมีสะดุ้งนะครับมีอาการมีสะดุ้งมีละเมออะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบเฮ้ยตัวนี้ ก็โอเคเพราะว่าเพื่อนเขาบอกว่าไปสืบประวัติมาพ่อเขาค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างมาก นะก็เป็นไก่หนุ่มนะครับส่วนอีก2ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นลีลานะครับผมแต่โครงสร้างเล็กครับตัวนี้ก็ลีลาครับลีลาสวยเลยนะครับแล้วก็ แข้งค่อนข้างคมเหมือนกันนะครับแต่ มันก็จะมีแต่ไง คมแต่มันไม่คมทุกเม็ดอ่ะ คือขึ้นมา5อาจจะโดนสัก3แต่3เนี่ยคือหวังผลเลยนะครับผม แต่เขาจะมีพลาด เบอร์แข้งหนักนะครับเบอร์แข้งอลังการจริงๆเบอร์แข้งอลังการมากนะครับผม คือถ้าเกิดวัดกันด้วยแบบเบอร์แข้งนะ10ให้10อ่ะแต่เรื่องความคมยังไม่นะครับถ้าเกิดขึ้น5จะมา3แต่3แบบหวังผลนะครับแต่ตัวเนี้ย ขึ้น10คือขึ้น10ขึ้น10โดน10หวังผล10นะครับแต่เขาค่อนข้าง ที่จะแบบ เหมือนเราดีดมะกอกอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นสายที่เขาเดินสายเขาก็จะประมาณนี้ไง คือก๊อกก๊อกเนี่ยดีดมะกอกเนี่ยคือมึงโดนเม็ดเม็ดอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้ามา เอากล้องเข้ามาให้ดูนะครับว่าสภาพหน้าตาเป็นยังไง มาโอเคเราฝั่งไทยเราให้ดูแล้วอันนี้มาดูฝั่งต่างชาติกันบ้างนะครับตัวนี้คือแบบเห็นไหมสีที่บอก คือจะเป็นสี เทาทองทองมันก็จะไม่ได้เรียกเทานะคือพี่ก็ดูเป็นสีทองทองก็ถ้าเกิดเทาทอง ของฝั่งไทยเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับการเช็คของ PF เนี่ยคือก็จะเช็คทั้งเช็คกับไทยแล้วก็เช็คกับ กับต่างชาติไปเลยนะครับผมหลังก็เลยจับปะเนาะก็ ตัวนี้ถ้าเกิดเช็คกับทางต่างชาติด้วยกันเองเนี่ย สวยงามครับแต่เช็คกับไทยนี่ ก็พอเอาตัวรอดแต่อย่าหลุดมานะครับ มันหลุดมามีเคิร์มอ่ะ ครับส่วนตัวนี้ยังไม่ได้เช็คอะไรมากมาย นะโอ้โหเขาเปรียวมากเมื่อวานมานี่คือค่าจับเนี่ยร้องลั่นดิ้นแบบ สุดๆอะครับ พวกไก่เปรียวเนี่ยล่อให้นอนครับ ตัวนี้เอาให้หมดแรงขาเลยอะ ปล่อยนอนเลยเอาแบบหมดหน้าขาหมดหน้าขานอน พี่เลยจับมานะครับอาบน้ำนิดหน่อยเขาเรียกว่าลูบๆพอลูบๆเสร็จแล้วก็ไข่ใส่สุ่มไว้กว่าจะฟื้นก็ตื่นเช้ามาเนี่ยเขาถึงฟื้นพอตื่นเช้ามาเราก็จะค่อยๆจับเขา ค่อยๆเอามือเอื้อมจับเขาลูบๆเขาขึ้นมานะครับเขาก็จะไม่ค่อยดิ้นแล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตาให้กินน้ำอะไรเงี้ยก็คุ้นเลยนะครับผม เป็นไง แต่ต้องดูที่สายไก่เนาะเขาอาจจะคุ้นอยู่แล้ว <laughs> อาจจะนี้ผ่านคือตัวนี้แบบเบอร์นะครับเบอร์แข้งอย่างเดียว นะสวยงามนะครับตัวนี้โครงสร้างใหญ่ด้วย มาตัวต่อไป ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ลีลาดี นะครับแต่โครงสร้างเล็กนะครับผมลีลาดีโครงสร้างเล็กก็ น่าจะเอาไว้ เล่นๆได้ มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะเนี่ยอันนี้ไว้เล่นๆได้นะครับ ก็มารีวิวกันให้ดูเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็ อย่างที่บอกครับ ขึ้น5โดน3หวังผล3เลย นะฮะ คือเขายืนผิดมุมว่ะเลย ส่งให้ไม่ได้นะไม่อยากจับตัวไก่นะเนี่ย ประมาณนี้คือหน้าตาโอเคครับสีสันปากเปิกตาเตอเขาโอเคหมดแข้งครึ่ง นะฮะดูดิ เห็นไหมไม่ได้มีตำหนิอะไรเลย ก็ ตัวเมื่อกี้ตัวสุดท้ายนะครับก็ดู ใช้งานได้นะครับผมก็คือเอาไว้ผ่าอะไรกันอย่างเงี้ยอาจจะได้นะครับอาจจะได้แต่เราต้องลองดูก่อนพอผ่าไปแล้วต้องดูผลงานอะไรประมาณนี้นะครับคือ ไม่ใช่เอามาผ่าสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะ เราต้องดูว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหมโครงสร้างได้ไหมตัวนั้นคือหนัก2 กิโลกับอีก7 ขีดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้กับตัวสีแดงนะครับผมแต่ตอนนี้ใจอยู่ตรงไอ้ตัวใหญ่มัน2 โล 9ไก่ใหม่นะพี่ก็ต้อง เอามาประคบประหงมอีกสัก2 อาทิตย์นะครับแล้วก็จะลองเช็คดูเบาๆอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะดูแลไปอีกสัก2 อาทิตย์แล้วก็เช็คงานใหญ่ดู <coughs> ถ้าเช็คผ่านก็จะอยู่ประมาณนี้อาจจะได้แค่2ตัวนี้นะครับผมที่ใจเอาไว้คือไอ้ตัวแม่นนะครับไอ้ตัวใหญ่นั่นนะที่จะเอาขึ้นมาเป็นสายต่างชาติของพี่เอฟเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่เอฟขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้พี่เอฟไปละบ๊ายบาย